สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแตงนะครับจากแตงรถบ้านนะครับวันนี้นะแตงมีรถพิเศษอีกแล้วนะครับมานำเสนอนะไมล์น้อยมากๆเลยครับคันนี้นะครับเป็น Isuzu Mu-X นะครับรถปี 2023 นะแต่ลูกค้าซื้อรถจริงๆอะ2024 นะครับใบเสร็จออกรถแตงยังมีอยู่เลยนะซื้อรถตอนเดือนมกราคม 2567 ตอนนี้แตงได้รถมาขายนะครับเดือนมกราคม 2568 คันนี้นะเลขไมล์เพียงแค่ 7,600 กิโลนะการันตีไมล์แท้1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับประวัติศูนย์อยู่ครบกุญแจครบ2ดอกนะคันนี้นะครับจะสวยไหมออปชั่นจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวแตงพาไปดูกันก่อนจะไปดูครับแตงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยดีกว่าครับคันนี้นะ Isuzu นะครับเครื่อง 3,000 เป็นตัว Ultimate นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะท็อปเกือบสุดแล้วนั่นเองนะครับออปชั่นด้านหน้านะครับจะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับสำหรับด้านหน้าเป็นเซ็นเซอร์สำหรับไว้จอดนะพูดผิดไม่ได้ถอยนะครับเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะอันนี้มีมาให้แล้ว ระบบเตือนกันชนด้านหน้ามีให้แล้วนะครับที่เป็นเรดาร์เวลาขับเข้ารถคันด้านหน้าแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เบรกเนี่ยรถจะเบรกให้มีแล้วนะครับตัวนี้เป็นออปชั่นเต็มเลย blind spot นะครับ lane keeping รถตัวนี้มีครบแล้วนะครับครบคันเลยออปชั่นนี้ครบเครื่องเลยได้เครื่อง 3,000 ด้วยนะครับเดี๋ยวแตงพาไปดูส่วนเครื่องยนต์ครับในส่วนเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เราจะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับของ Isuzu นะครับ177 แรงม้านะ เครื่องคันนี้ครับจริงๆอ่ะรถเลขไมล์คันนี้เพิ่งจะวิ่งมาแค่ 7,600 กิโลนะครับแต่ว่าตอนแตงได้รถมาแตงเพิ่งเอาเช็คระยะไปเมื่อกลางเดือนมกราคมเป็นเช็คระยะรอบที่2นะคือรอบ 20,000 โลนั่นเองคือโดยปกติครับรถอ่ะใช้อ่ะต้องเช็คระยะปีหนึ่งนะครับ2ครั้งคือทุก 10,000 กิโลนะหรือทุก 6 เดือนนั่นเองนะคันนี้แตงเช็คระยะรอบ1ปีไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ให้ช่างทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับใบเสร็จศูนย์มีนะครับเพราะรถเนี่ยเข้าที่ศูนย์นะครับไม่ได้เข้าอู่นอก warranty ยังอยู่ครบนะครับคันนี้นะซื้อไปนะครับก็ยังได้รถสภาพนิ่งๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ warranty ทุกอย่างก็ยังอยู่นะครับผมไม่ต้องกังวลเลยเดี๋ยวไปดูด้านข้างต่อครับ มาต่อที่ด้านข้างเลยดีกว่าครับด้านข้างนะจะเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับตัวล้อนะครับจะมีขนาดนะครับขอบ 18 นิ้วนั่นเองนะครับยางเนี่ยครับก็เป็นยางปลายปีครับ 2023 แต่เลยคาดว่ารถคันนี้ถูกผลิตขึ้นนะครับตอนปลายปี 2023 และโดนซื้อมานะครับโดนขายออกมาตอนปี 2024 นั่นเองนะครับอันนี้ก็ซื้อไปแล้วใช้อีกยาวๆนะครับยางเป็นยาง Bridgestone นั่นเองนะตัวล้อและยางนะขอบ 18 นิ้วนะครับอันนี้ ส่วนออปชันด้านข้างครับก็จะมีเป็นระบบ Keyless Entry นะครับกดนะครับเพื่อล็อกรถหรือปลดล็อกรถได้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมพร้อมกับมีคิ้วกันศาสตร์นะครับที่ติดตั้งมานะครับและอย่างสวยงามแล้วก็จะมีเป็นฟิล์มนะครับตัวฟิล์มคันนี้เลือกติดเป็นฟิล์ม 3M นั่นเองนะครับผมออปชันด้านข้างนะครับก็จะมีเป็นราวหลังคาตัวนี้นะเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปก็สามารถเผื่อใครขนของก็สามารถติด rack หลังคาเพิ่มได้นั่นเองนะครับผมออปชันด้านข้างประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังต่อครับ มาต่อในส่วนของด้านหลังครับด้านหลังจะมีเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะครับ6จุดเลยนะติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับเพื่อใช้ในการถอยจอดเนี่ยทำให้การถอยจอดเป็นไปได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยจะเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็เพียงแค่สัมผัสนะครับฝาท้ายก็จะถูกเปิดขึ้นมานั่นเองนะครับ สำหรับรถ7ที่นั่งแบบ MU-X เนี่ยครับเวลาจะพับเบาะนะครับถ้าเกิดไม่มีคนนั่งเนี่ยถ้ามีคนนั่งเต็มเราค่อยนั่งก็เบาะตัวหลังขึ้นมานะแต่ถ้าเกิดจะพับนะก็สามารถพับลงไปได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของนั่นเองนะแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวแตงลองสาธิตให้ดูนะครับด้วยการพับทั้งสองฝั่งครับ แบบนี้นั่นเองนะเก็บของนะครับบรรทุกของได้จุใจเลยนะครับผมสามารถแต่ถ้าเกิดใครจะนั่งก็แค่ดึงเบาะขึ้นมานะครับง่ายดายนะครับไม่ได้ยากนะแบบนี้ครับเดี๋ยวเราดูออปชันในห้องโดยสารต่อดีกว่าครับสำหรับออปชันในห้องโดยสารนะครับตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับพร้อมเป็นเทคโนโลยีนะเขาเรียกว่าแบบเบาะ Coolmax นั่นเองนะครับทำให้เวลาจอดรถตากแดดเนี่ยจะเบาะนะครับจะร้อนน้อยกว่าเบาะหนังแบบทั่วไปปกตินะอันนี้เป็นออปชันสำหรับตัวท็อปเนี่ยหรือของ MU-X เนี่ยตัวนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้านในเนี่ยออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเนี่ยมีแล้วนะครับสำหรับฝั่งคนขับนะในส่วนของพวกหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบแอปรองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะนั่นเองนะครับแถมเป็น Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะไม่ต้องเสียสายแค่ต่อบลูทูธก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแอร์ก็จะเป็น Air Auto นะครับแบบแยกอุณหภูมิได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานั่นเองนะครับผมส่วนออปชันนะครับอื่นๆเนี่ยแต่ว่าก็ หลายคนน่าจะดูรีวิวมาครบแล้วแหละนะครับว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮพวกนี้มีไว้แล้วไม่ได้ใช้ก็ดีกว่าใช้แล้วมันไม่มีนั่นเองครับออปชันตัวนี้แต่ว่าจัดเต็มเลยทีเดียวไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับเนี่ยหน้าปัดนะครับคันนี้นะเรือนไมล์เลขไมล์เพียงแค่นะวันที่แตงถ่ายนะครับ 7,654 นะครับ 7,654 เท่านั้นเองนะครับน้อยวิ่งน้อยมากๆเลยนะคันนี้สภาพช้างเผือกแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมส่วนตรงพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวก cruise control นะครับมีครบเลยนะ multifunction ที่พวงมาลัยปรับเสียงลดเสียงอะไรตัวนี้มีครบเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวปรับเปิดฝาท้ายนะครับกับเปิดปิดแอร์หลังอยู่ทางด้านขวามือนะครับตรงใต้ช่องแอร์นั่นเองนะออปชั่นด้านในรถประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับจริงๆครับในส่วนการขับขี่แตงเคยรีวิวไปแล้วนะครับกับรุ่น 3.0 Ultimate นะครับแตงเคยทำได้รถมาขายนะแตงรีวิวแล้วย้ำอีกรอบนะครับ Isuzu Mu-X นะครับเป็นรถที่ช่วงล่างนุ่มครับนุ่มจริงๆนุ่มจริงจังเลยครับ แต่ข้อเสียของการที่รถนุ่มคือเวลาตั้งการจะขับเร็วแต่ว่ามันย้วยนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนกันตามตรงนะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบนะครับเป็นคนขับรถสไตล์ไหนนะครับแต่จริงๆรถตรงนี้แตงเห็นนะครับหลายๆท่านที่ชอบขับรถเร็วเอาไปเปลี่ยนเป็นโช้ค Profender ครับจบครับอันนั้นจบทุกอาการเลยเปลี่ยนเป็น Profender ชุดเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดท่านไหนไม่ได้เป็นสายซิ่งขับรถไม่ได้เร็วนะครับขับไม่เกิน120แปลว่าเป็นรถที่ใช้ได้นะครับมันนิ่มนั่นเองนะเวลาเดินทางก็ไม่เหนื่อยมากนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีด้วยนะเพราะเป็นตัวเครื่อง 3,000 นั่นเองนะเดี๋ยวแตงจะลองอัตราเร่งให้ดูครับอัตราเร่งแตงจะทดลอง2อัตราเร่งนะครับอัตราเร่งที่1นะครับความเร็ว 40-100 นะที่ใช้ในการออกตัวนะครับกับความเร็วที่2นะจะเป็นช่วง 80-120 ที่ใช้ในการเร่งแซงนะเป็นยังไงไปดูครับไปครับ ประมาณนี้นะครับช่วงความเร็ว 40-100 นะครับส่วนอัตราเร่งต่อไปนะครับจะเป็นอัตราเร่งใช้เร่งแซงนะ 80-120 นะครับเป็นยังไงเอาไปดูครับไป ประมาณนี้ครับผมจากอัตราเร่งนะครับรถคันนี้ไม่ได้อืดนะครับแตงพูดอีกทีนะเครื่อง 3,000 ตัวนี้ไม่ได้อืดเลยครับอัตราเร่งใช้ได้นะครับเพียงพอต่อการใช้งานแล้วล่ะครับไม่ว่าจะวิ่งในเมืองนะหรือวิ่งต่างจังหวัดนะแล้วก็เรื่องของน้ำมันนะอันนี้ครับน้ำมันแตงบอกก่อนนะแตงวิ่งในเมืองอ่ะคันนี้แตงวิ่งได้ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับวิ่งด้วยความเร็วรถติดๆนะครับติดบ้างสลับวิ่งได้บ้างแตงใช้นอกเมืองจริงๆแตงใช้ชานเมืองเป็นหลักนะก็ไม่ถึงกับนอกเมืองหรอกครับแต่ว่าถ้าเกิดวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยตอนแตงคันนี้แตงไปเอารถจากเชียงใหม่นะครับแตงวิ่งลงมาเนี่ยตั้ง cruise control วิ่งที่ความเร็วประมาณ100ถึง120นะคันนี้ทางไกลวิ่งแตงวิ่งได้ประมาณ14กิโลเมตรต่อลิตรเลยก็ถือว่ารับได้นะครับน้ำมัน1ถังนะครับเชียงใหม่กรุงเทพเพียงพอครับผมก็รับได้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสวยถูกใจไหมครับกับรถ Isuzu Mu-X คันนี้นะครับผมคันนี้แตงทวนเงื่อนไขอีกครั้งนะครับเป็นรถ Isuzu นะครับ Mu-X นะเป็นตัว Ultimate นะครับตัวเกือบท็อปสุดแล้วล่ะนะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับรถในเล่มแบบเป็นปี 2023 แต่คนซื้อรถที่ใช้จริงๆอ่ะเป็นรถปี 2024 นะครับซื้อตอนเดือนมกราคม 2024 รถนะครับเพิ่งวิ่งมาเพียงแค่ 7,600 กิโลนะครับประวัติศูนย์ book service กุญแจทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับคันนี้นะการันตีไมล์แท้1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับคันนี้นะแตงขออนุญาตขายในราคาเพียงแค่ 199,000 บาทครับ 199,000 บาทจากราคาป้ายแดงนะ 1,589,000 บาทนะครับก็ถูกลงมาเยอะนะครับผมถูกลงมาเกือบ 400,000 บาทเลยกับรถไมล์เพียงแค่ 7,000 กิโลแบบนี้นะคันนี้นะครับถ้าซื้อเงินสดก็ยินดีครับมีราคาพิเศษให้ถ้าซื้อไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% นะครับผมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ขอฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยครับถ้าเกิดสนใจรถคันนี้ติดต่อแตงได้ที่เบอร์ 080 ครับ 983 4771 อีกหนึ่งครั้งครับ 080 983 4771 หรือจะติดต่อได้ที่ Line ID ครับ tanva.s ครับ tanva.s นะยินดีให้คำปรึกษาแบบมืออาชีพตลอด 24 ชั่วโมงครับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าแตงจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันอีกขอฝากติดตามไว้ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ